สวัสดีครับวันนี้ ช่วงเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับ เรามาที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ
ตีนมันหายแล้วเพราะมันเหยียบที่ไหน
มาเที่ยวบ้านเพื่อนสาม เผ่าเทพมาจากกาญจนทีนะครับ
น้ำ
ก็เดี๋ยวเวลาจะกินก็เอา
เพื่อนสามก็เลยบอกว่าไหนๆก็มาแล้ว เราก็มาที่เป็นไฮไลท์ของ
แวะมาปะ
เชียงรายเลยนะครับ
ที่มันใส่มีอ๋อมันเป็นไร่ตาม
ก็คือ ไร่ชาฉุยฟงนะครับ
เชียงรายแล้วถ้าบอกว่าไม่มานี่พลาด นี่เขาเก็บสิ่งไว้เยอะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ครับวัน
ขณะนี้ผมนะครับแนะนำตัวก่อนผมสามนะครับ ชื่อจริงชื่อเผ่าเทพเป็นเพื่อนกับพี่แจนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่เรามาเที่ยวนี่พี่หน่องอยู่ด้วยนะครับไปเที่ยว
สวัสดีครับ
<laughs>
ไร่ชาฉุยฟงซึ่งเป็นวันที่ถือว่าเป็น มหากรรมเลยเพราะคนมาเที่ยวกันเยอะมากในช่วงวันหยุดยาวครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่แจนพาไปดูต่อครับ
ได้ครับผมวันนี้เรามาเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับ มาที่บ้านพี่สามนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับพี่สามก็ take care เต็มที่เลยนะครับ
ครับผมครับ
นี่เดี๋ยวเราจะมาที่แรกที่เรามานี่คือไร่ชาฉุยฟงนะครับ นี่คือบรรยากาศคนมหาศาล
เออฉันก็เอ๊ะบันไดก็เสียงไง อันนี้นะคะก็จะเป็น เห็นแล้วจะได้รอเข้าเซตไหน
มีสิเนาะ ไม่ก็คือมี ไอ้ ส่วนคนนึงก็คือมันจะมีของมาขายไม่ใช่ก็คือสุดท้ายก็คือกระจายรายได้เลยนะพวกไม่ตกตาย ยอด
นี่คือ ความโกลาหลของไร่ชาฉุยฟงนะครับ ในวันหยุด เราก็เดินไปก็ไม่รู้บังกล้องใครบ้างนะคน
ตรงไหนอ๋อที่คุยในรถใช่ไหม
มีเวทีที่มีโต๊ะมีเก้าอี้
เฮ้ยจะเดินออกมาจากโรงแรมเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวขวาไม่ไกลเลย
ไปเข้าซอยค่ะ
ซอยไหนซอย
ซอยตัน
ตัน
ใช่ใช่
ออกกับ5 โมง
ใช่
โรยเกลือเฉยๆ
มันก็จะกลายเป็นเฟรนช์ฟราย
เฮ้ยเขามีใส่ซีอิ๊วด้วยนะ
ไม่เอาผมไม่ใส่
ใช่แต่โรงงานอยู่ในดอยนี่แหละ เมื่อเช้าเมนูอะไรครับเมื่อเช้า
ข้าวอะไรวะข้าวแกง
ข้าวแกง ข้าวแกงข้าวแกงร้านหัว
อืม
ไป
มุมเลย
อ๋อ
ไปหาไม่เจอ
น้าหรูน้าหรู
พอเลยไฟแดงก็ร้านหัวมุมซ้ายมือ
อ๋อโอเคโอเค
เออใช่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 
ฟังใกล้ๆเซเว่น
อ่า
ขนมปังหมูทอดอร่อย
อืม
ปังหมูทอดเนื้อกินแปะก๊วย
ที่ร้านตรงนั้นต้องอร่อยเพราะรับแขก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันที่นู่น
แล้วหลายร้านมีคนละครึ่งด้วย
หมดแล้วเมื่อเช้าใช้หมดแล้ว
เอาเหรอเอา
ไอ้ร้านข้าวแกงไอ้เมื่อเช้านั่นแหละ
โอเคโอเคเจอกันครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โอเคแล้วเจอกันครับเจอกันเจอกัน
เราจะไปดอยตุงกันต่อนะครับเดี๋ยวเจอกัน
พูด
<laughs>
คิดอยู่ดิ
เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวเสียงโลน
อ่า
ตะไคร้
ดอย
มันจะรับน้ำหนักไอ้สองตัวนี้ไม่ได้ขึ้นไปพร้อมกัน
ดอยตุงคนเยอะมาก นะครับ รถ จอดยาวถึงตีนดอย ก็เลย มาตัดสินใจ ถอยนะครับมาอยู่ตรงจุดนี้ดีกว่า มันเรียกกันว่าจุดชมวิวสามแผ่นดินบ้านป่ากล้วยดอยตุงอย่างน้อยก็มีคำว่าดอยตุง สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านมายัง ถนนคนเดินเชียงรายนะครับ
Looking around on the side of and wrong. This is joy and the side across each other it all. As it should be forest, love and sanctify the branches of the two trees, curvature to why, and that is why the poets always say, if they were even brighter above.
อันนี้คือ ถนน โต๊ะกินในถนนคนเดินนะครับ มีสภาพเหมือนเก้าอี้ดนตรีนะครับ <laughs> ใครอย่าได้พลาดนะครับลุกมาเสียม้าทันทีนะครับโต๊ะเก้าอี้ แต่ละคนเหมือนจะกินกันข้ามคืน นะครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ Yellow River เพลงสุดท้ายแล้วค่ะ
ควบสองตำแหน่งเลยนะครับพี่สาม
ครับผมครับเขาเรียกมือหนึ่ง
<laughs>
มือหนึ่งกีตาร์มือหนึ่งคีย์บอร์ดครับพี่
โอ้โหสุดยอดครับพี่สาม เดี๋ยวเจอกันตรงนู้นนะครับ มีโต๊ะนั่งแล้ว
ยอดมากเราทักกันทุกวันเลยนะ
<laughs>
ครับผมพี่เจมส์ครับ
อันนี้เราจะกินเก๊กฮวยบูดแก้มอะไรนะ แก้มกับหนอนนะครับ
ไอตัวเล็กๆมันไม่ใช่นี่หว่าตัวเล็กมาอีกอย่างใช่ไหม
อะไรมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
เอ้ยมันเนี่ย
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
ตัวแล้วจิ้งหรีดเหรอ
อุณหภูมินะครับตามจุดเข้าออกของถนนคนเดินนครเชียงรายจำนวน 8 เครื่อง 8จุดนะครับเพื่อกับทางเทศบาลนครเชียงรายต้องขอบพระคุณ
อยากให้พี่ ครับอยากให้พี่สามสรุปนิดนึงครับว่า รู้สึกเป็นไงบ้างในการที่เพื่อนมาเยี่ยมที่นี่ ที่เชียงรายในช่วงนี้ครับ
รู้สึก
เป็นอย่างสูงครับ
ดีแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ
ครับก็ประชาสัมพันธ์กันน้อยนะครับท่านที่เอารถจอดไว้ที่บ้านพักภูทักษาเนาะป่าเนาะ
ด้านต้นขับรถมาจากกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลมากๆดีใจมากๆเลยนะครับ
บ้านพักภูทักษานะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับนะขออนุญาตท่านย้ายรถน้อยนะครับพอดีรถต่างไหนเพื่อจะได้เคลื่อนย้ายออกนะครับครับผมป่าที่เสียเวลาครับ
พอดีเป็นผู้ชายครับเป็นผู้หญิงน่าจะหอมแก้มไปแล้วครับ มีเพื่อนๆอีกหลายท่านที่มาด้วยกันในทริปนี้นะครับ จะมีทั้งป๋านองอาจารย์เทพนะครับ
ต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านสนุกสนานกันต่อและบัดนี้ลืมเด้อหน้ากากอนามัยหรือว่าเฟซชิล
ตุ้ยนะครับ คุณใหม่นะครับแล้วก็มีเจ้านายผมมาด้วยนะครับ
นะครับท่านที่จะมาลำวงของใส่ทุกท่านนะครับเด้อต้องขอความร่วมมือตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับครับผมสนุกสนานกันต่อครับ
นะครับ ก็สนุกมากแล้วก็ดีใจนะครับ ตื้นตันใจมากๆนะครับ รู้สึก ตื่นเสียวระหว่างเต้นเป็นอย่างมากเอ้ย
เฮ้ย จังไง
ตื่นเสียวระหว่างเต้น
เอ้ย
ไอ้ป่าเต้นแล้วตื่นเสียวครับผม
ยัง
ไอ้ไหนแก้วมึงไหนแก้วกู
และแก้นี้แก้วกู
กลับมาต่อด้วยจังหวะรำเซิร์กันนะฮะเพราะเพลงนั้นก็นานละ 8 เดือนไม่ได้ร้องเพลงนี้
ครับผม ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆจากใจนะครับแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นไปเยี่ยมเพื่อนๆด้วยนะครับ
จับท่อนหนึ่งมาใส่ท่อนสองก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ อันนี้เราต้องมาลงทะเบียนร้านอาหารที่มีชื่อเสียง ของ อำเภอเชียงรายเอ้ยจังหวัดเชียงราย ทุกคนเลยไหมครับหรือคนเดียวพอ
คนเดียว
คนนั้นคือ พี่คำพร
เอาแล้วจะตาอะไรอ่ะ
ก่อน มันก็ใส่เข้าไปก่อนเถอะจะไปอะไรกับน้องเขา เอา มีขาย5 บาท อันนี้คือร้านชีวิตธรรมดา ร้านมีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงราย
คนมันเยอะ
วันนี้เรานำชม
เนี่ยแหละตรงนี้มานั่ง
ไม่
ถ่ายรูปก่อน
มี
เดี๋ยวเรารีบเดี๋ยวเขาจะใช้งาน
ให้ไปถ่ายรูป
พลอยกับพี่ปุ้ยอ่ะนั่งเนี่ยให้แฟนนั่งนี่แล้วเรายืน
นี่เห็นอยู่มุม
เรา
ชี้
มาบ่อยนะคะ
นำชมร้านชีวิตธรรมดา
หวานน้อยนะคะได้ค่ะ
จริงด้วยนะเนี่ย เมื่อวานหรือ2 วันที่แล้ว
ยังอย่าลืมส่งมาให้นกนะเดี๋ยวนกจะ ตัดต่อรูป
แล้วเมียต้องเซ็นเซอร์ก่อนถ้าไม่สวย
ใช่ถ้าเมียไม่สวยไปออกสื่อไม่ได้ เพราะเราไม่ชอบใช้แอปแล้วหน้าเหมือน
โปรโมทให้เขาด้วย อันนี้ไม่เคยได้ดูอ่ะชื่อมือหลับ
คาปูชิโน่กู ผม
ครูก็ได้
<laughs>
เอาเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะ
ครับผมเองครับ
นี่เป็นการถ่ายเบื้องหลัง
ลีลาเยอะ
เอาจะได้คบกัน
จะได้ครบไม่มีใครคบเราแล้ว
พอเราไม่มีใครคบแล้วเราก็เลยต้องถ่ายเพื่อเราคบกัน
ใช่ ไม่ใช่ครบแล้วไอ้มาเรา
<laughs>
มากก็น้อย อย่าเพิ่งรีบจอย จะคอยดูอีกที ว่าเธอจะมาจะมากจะน้อยเพียงใด
ไม่มากก็น้อย ไม่อยากให้น้อย ก็แค่คิดถึงวันวานที่เราเคยร่วมสุขทุกข์กันมา
และฝันเป็นจริง เมื่อเธอเดินมาพร้อมหน้า ฉันยังคงแอบปลื้มใจและสุขใจ ไม่มากก็น้อย
ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนผัน คิดถึงทุกวันที่ห่างไกล ถึงแม้ตัวไกลไม่เคยหวั่นไหว รักเธอเพียงเธอผู้เดียว ไม่มากก็น้อย
แล้วถ้าพี่ปุ้ยสูงเท่านี้ทำไงเนี่ย พี่ปุ้ยตัวสูงเท่านี้
ก็ดีจะได้เอาไปว่ายน้ำทะเล
ไม่
บ้าน
สูงนี้ไม่ดีหรอกเขาใช้เปลี่ยนหลอดไฟบ่อย พี่ดาสามช่วยหน่อย ครับผมครับ หยิบนู่นหยิบนี่ให้หน่อย
ใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ไง
ใช่ พี่ชายสูงกว่านี้นะ พี่ชายสูง192
อืม เหรอลูก
พี่สูงเท่าไหร่นะ
184
สามก็สูงไม่สูงพอไอ้เส
190
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เสมตัวใหญ่
แต่ตอนเด็กๆกูตัวเล็กนะ
เออ
ไอ้เสมตัวใหญ่
ตอน
ตอนเด็กๆเลยใช่ไหม
อยู่1/9กับนกอ่ะตอนนั้นอ่ะตัวเล็ก มันมาสูงตอนม.3ไว้ปีเดียวพุทธหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
ใช่ปีเดียวขึ้นเป็นไม้บรรทัดหนึ่งเลย
พอมายุคหนึ่งเด็กก็จะอะไรนะใช้น้ำยาอุทัย
อ๋อใช่ใช่เอ้ย นี่ถ่ายไว้เมื่อกี้คำพูดเมื่อกี้เข้าไปหมดเลยอ่ะ
<laughs> ตัดต่อเดี๋ยวอะไรที่ไม่ล่อแหลมตัดต่อหมด
ตัดต่อออกอากาศใช่ไหม
ออกจาก
ออกไปต่างหาก
ตัดต่อเอาออก
รวบรวม
รอสิรอสิรอ
ก็ตอนไปบ้านสันติอะคุยกันอะ โอ้โหบุคคลที่สามเพียบเลยกูตัดออกไปนิดเดียวอะตอนที่ไม่มีบุคคลที่สาม
ไอเนื้อที่ใช้งานได้มีประมาณ10 วิ
ใช่เลย นั่นแหละที่เห็นอยู่ออกแล้วตัดออกไปเลยคือใช้ได้นอกนั้นที่แบบ
เมาหมดเลย
โอ้โหโจทย์แม่งบานเลย
เจอกัน
โชคดีครับเพื่อนสาม มาแน่นอน เอานะครับวันนี้ คลิปเราก็จะกลับแล้วนะครับ ไปเช็คของที่โรงแรมนะครับเจอกันคลิปหน้า